สวัสดีค่ะ
มีอ่าน
คลิปนี้ ฮะ
มีอ่านด้วย
อ๋อ โอเคแล้ว มันบอกว่าเนื้อเนื้อหานี้ได้ถูกสร้างขึ้นหรือรับรองโดย Google รายงานการละเมิดคือทุกอย่าง
มิได้สร้างไม่ได้ถูกสร้างขึ้น หรือรับรองโดยกูเกิล
Google เนี่ยใช่ เพราะว่ามันเป็นไฟล์แบบ แบบที่เขาใช้ Word เอาเป็นแบบแบบสอบถามเฉยๆ ไม่มีอะไรเลย
เสร็จแล้วแม่นบ่
เสร็จแล้ว โอเค <laughs> เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าผู้หญิงห้ามใส่กระจก ห้ามไม่ใช่ ห้ามใส่กระโปรงขึ้นบนกระจก หนูนี่แหละเดินใส่กระโปรง โอ้ไม่เป็นไรเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตพูดไทยนะคะ ขออนุญาตพูดไทยนะเนาะ สวัสดีค่ะน้องผู้คน เรากำลังจะเดินไป อ้าว <laughs> คือมันจะสูงมาก แล้วมันก็สูงสูงสูงไป เราจะไม่ เราจะไม่มองลงข้างล่าง <laughs> เราจะไม่มองข้างล่าง ใช่ เพราะเรากลัวความสูง เราจะไม่มองข้างล่างเลย
ก็สิบ่มอง
ใช่ เพราะว่ามองแล้วมันก็ <sighs>
มึงหลับบ่ย้านหรือ
นี่คุณน้าค่ะ คุณน้า สวัสดีค่ะ นี่น้องชาย
สวัสดีครับด้วย
น้องชายที่เป็น
โทรศัพท์
ที่เป็นคนไทยค่ะทุกคน นี่คือน้ำพองเราเอง และนี่ก็คือ คือ
ผู้นำเที่ยว
นี่คือที่เขื่อนสิรินธร เขื่อนนี้เขาจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมนะพอง
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์
พูดไทยหน่อยสิ คลิปนี้เราจะพูดไทยกัน
อ๋อ
<laughs> คลิปนี้เราจะพูดไทยอ่ะ
นี่เราต้องไหม อ๋อคลิปนี้เราพูดไทยใช่ไหมคะ
<laughs>
ก็คือวันนี้เราจะมาอยู่ที่เขื่อนสิรินธร่
ใช
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานี คือเขื่อนนี้ก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุด
ในเอเชีย
ในเอเชียเลยเหรอ
อืม
เอ้า โอ๊ย ฉันละกลัวความสูงจังเลย
ล่างล่าง
ไม่ ไม่อยากมองเลย <laughs> ไม่มองได้ไหม <laughs> คือแบบตรงนู้น
ไทยให้เพิ่นให้น้ำที่เราข้างล่าง
โอ๊ย ไม่เอาค่ะ ไม่มอง <laughs> เดี๋ยวขอจะ จะให้ดูนิดๆ อ๋อข้างล่าง
อย่ามองเธอได้ไหม
ข้างล่างสูงมาก
ถ้าเธอพบแก
ใช่ ไม่อยากมองข้างล่างเลย อ๋อ นี่ที่เป็นกระจก กระ เป็นกระจกอ่ะ เอ้า น้าพองอยู่ตรงไหน นะ นี่เป็นกระจกเขาเจ้าจะ เป็นกระจกจะไม่ใส่รองเท้าขึ้น จะไม่ใส่รองเท้าเดิน คุณนะจะถอดรองเท้าเดินไหม ไปสิ ไปถอดรองเท้าเดินสิ เอาบัก จัดจัดการเลยค่ะ
ค่ะ
มันแตก
กูหนักกูกระยาดกูพอรู้
น่ากลัวมากเลย ก็ จำกับอุ้ยไม่กลัวเลย
หลับไปเลย หลับไปเลย
ไม่กลัวเลย
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้เนาะ
เอาเดี๋ยว
เยืนหันยืนจะมามา
โอ้โหน่ากลัวมาก ดิวสิเขาบอกว่า จำกัดจำนวนสิบห้าคนกรุณาถอดรองเท้าน้าพองจะเดินไปไหม
แมนแมน
ไปลองดูสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้อยู่ตรงนี้ไม่เดินนะกลัว
ไม่ได้ห่อนปะนั่น
แบบพิงก็คือจังกา
ทำไมจะไม่กล้ากระจกมันหนาอยู่
เอ้า
รับประกันเขาวัดเขาอะไรเขาวิจัยวิเคราะห์ของจานคอบยมาแล้ว
เกินสิบห้าคนเนาะ
ใช่ไม่เกินสิบห้าคน
แต่มันเสียตรงที่ว่ามันต้องใส่ถุงผ้า
อ่ะ แต่ แต่เราต้องไม่เอาถุงไป
ถ้าอย่างสี่ตีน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 เขาเปื่อนเนาะก็ต้องมีถุงผ้าใส่
อ๋อใช่จ้ะ
ตั้งสิบ
ระวังพื้นลื่นด้วยนะ
ไปน้องเมธย่างไป
เดินไปสินะพองเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้อู้ดูสินะเขาขี่แค่เจ็ตสกีด้วย
เอิ้นหยัง
ฮะ
เอิ้นหยังสกายวอล์กบ่
ใช่สกายวอล์ก ไม่อยู่นี้มี Feet check of yours อืมดูสินะพองเดินเข้าไปแล้วทุกคน แล้วเราก็กลัวกลัวไม่กล้าเดิน ไม่ไม่ร้อนเลยนั่นไงมีรองเท้าด้วยเอาสิ
เพราะว่ามัน มี ผมเนี่ย
อ๋อมันเป็นห่มนะรามเป็นจังไรนะรามความรู้สึกตอนนี้
ฮ้อน
ร้อน
เสียวเสียว
ป้าที่โจหนูถามความรู้สึกที่อยู่ตั้งแต่หน้าหนูบอกว่าร้อนนะนะพ่อง
บักลาฮอดบ่ฮู้สึกหยังเลย
เดี๋ยว
ว่าบักลา
<laughs> ดูสิทุกคน แนมลงไปข้างล่าง
แนมลงไปข้างล่าง
ไทยผสมลาว <laughs> มองมองลงไปข้างล่าง
อื้อน้องเมฆบ่ยาก
ไม่รู้ว่าสูงกี่เมตรนะแต่สูงมากอยู่ข้างล่างก็มีคนเดินนะ เขาถึงไม่ให้ไม่ใช่ใส่กระโปรง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ไม่ให้ใส่กระโปรงแต่น้องจอยใส่มาแล้วก็เลยต้อง
อันนี้สิถ่ายรูปให้นี่ ถ่ายยืนจังซี่ดู
เอาบักละ เดินไปสิครับ
ไปหันมาทางนี้ก็ได้นี่ฮะ
บ่เกินสิบห้าคนเพิ่นว่า
เดี๋ยวก่อนรออีป้านำ
<laughs> ดูสิทุกคน
บ่เกินสิบห้าคน
โอ้เราก็ไม่กล้าเดินไปนะได้แค่นี้แหละ <laughs> เหมือนมันเหยียบกระจกอ่ะนะมันแล้วมันหยาด
พอแล้วเฮ้ย
ไม่ไหวหรอ
เจียว
เจียว
เจียวเหรอ เจียวเจียว
เอา ก็เดินออกมาสิ
เป็นแนวไหนไม่ร้อนเจียวทำไม เจียวทำไมอะ เป็นแนวไหน
โอ้โอ้ทุกคนกลัวมากเลย
ยากเราอะ
เอาไม่กลัวเลยไม่กลัวเลย <laughs> โอ้ยเนาะทำไมเก่งจังเลยฮะ ดูสิ เห็นบ่ นักท่องเที่ยวเยอะมาก เยอะมาก
ก็เลยหวาดเสียว
โอ้ย ไป ไป ไปตรงไหน
มันมาอยู่เชียงคานมันจะโยกเยก
จ้า อ๋อ สวยกว่านี้อีก โอ้ยไม่เอา
มืดไหม มืดไหม
อ๋อ ตอนที่มันแบบมีในคลิปที่มันแตกนะบ่เหยียบไปแล้วแตกนะบ่โอ้ บักล่ะ ดูสิ มันคืออะไร มันคือเจ็ตสกี
เราจะก้าวผ่านไปด้วยกัน
โอ้ เขื่อนใหญ่มากเลยนะทุกคน น่า น่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะ แล้วก็จะเป็น โอ้ เรากำลังจะเดินกลับแล้ว นักท่องเที่ยวเยอะมาก ยังไงบ้าง ไปเรา เราต้องกลับแล้ว เรา เรา
ที่มันยางกลับ
เดินไปตรงนู้น เดินไป เดินไป ใช่ เดิน เดินมา เอา
อ่า
คือนักท่องเที่ยวเยอะมาก เข้ามาไม่เสียค่าอะไรเลย
นักท่องเที่ยวหลาย
คือแบบแค่ลงทะเบียนทาง คิว อาร์ Code ทางอะไรนะก็สามารถมาเดินได้แบบชิลๆ ที่สุรินทร์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มา
แค่นี้จิ๊บจิ๊บเพิ่นว่าถ้าอยู่เชียงคานน่ะ มันจะเป็นแบบว้าว Amazing
โอ้ สุดยอดมากเลยทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินกลับแล้ว โอ้โห ดูสิ ดูสิ ข้างล่างอ่ะ ไม่ ไม่เอา ไม่มอง ไม่มอง เราจะดูธรรมชาติเอา มันจะเป็นตรงนั้น โอ้โห ดูสิ จะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งเขื่อนเลย
กระจกนะ ห้ามไว้ให้แล้ว ให้เกินสิบห้าคนขึ้นเด้
ตอนนี้เดินออกไปแล้ว โอ้ เดินออกไปแล้วนะทุกคน
แข็งแรงแน่นอน ถ้างั้นเพิ่นบ่เขียน้ไว้ดอกว่า
โอ ข้างล่างสวยมาก
แต่
สวยเหมือนกันเลย สวน สวยมาก สวยเหมือนกันเลย น่าน่า น่า ข้างล่างก็สวยนะ
บัวลงไปอย่างนั้น
ไม่ ไม่ลง แค่ แค่ให้มองดูว่ามันสวย <laughs> โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้น้องจอยจะได้จบแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็พูดไทยแล้วก็มีผิดอาจจะมีผิดมีถูกบ้างนะพูดลาวผสมไทยไทยผสมลาวอะไรไม่รู้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย